วงการบันเทิงอาลัยสิ้นยงยุทธมีแสง มือทรัมเป็ตดัง The Impossible มีรายงานข่าวเศร้าในวงการบันเทิง ยงยุทธมีแสง สุดยอดมือทรัมเป็ตของไทย จากวง The Impossible และ The Hot Pepper Singer ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปี เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หลังจากมีอาการป่วยเรื้อรังมานาน ทั้งนี้จะมีกำหนดการพิธีรดน้ำศพที่ศาลาสิบ วัดลาดพร้าว วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สวดพระอภิธรรม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม และวันที่ สิบหก ธันวาคม ถวายเพลพระเวลา สิบนาฬิกา และประชุมเพลิง เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ